แล้วบรรยากาศแบบนี้ฝนตกแบบนี้ครับการมีรถนี่ก็ช่วยได้นะสะดวกสบายนิดนึง สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับและที่นี่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะคันนี้ข้างๆผมครับต้องเสียงดังนิดนึงวันนี้เพราะว่าฝนตกนะแล้วบรรยากาศแบบนี้ฝนตกแบบนี้ครับการมีรถนี่ก็ช่วยได้นะสะดวกสบายนิดนึงอันนี้ Honda Jazz ครับตัว 1.5 RS ปี 2019 ฮะคันนี้ราคาเปิดให้ฟังเลยอยู่ที่ 468,000 บาทครับได้ครบทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการครับประกันเครื่องเกียร์นะฮะรวมถึงสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็ประกันโครงสร้างนะฮะมาดูภาพรวมกันทำดูใกล้ๆเลยนะฮะสีสันครับด้านหน้าค่อนข้างเรียบร้อยครับมาในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวฮะและที่สำคัญครับคันนี้ได้ล้อด้วยโอ้ยล้อเงาแวบเลยกระจกสีดำนะฮะอันนี้เดี๋ยวเปิดรถดูภายในกันสักนิดนึงนะฮะคันนี้ครับได้กุญแจเป็นผู้สตาร์ทนะฮะเบาะหนังครับพวงมาลัย multifunction ครับตัวนี้มี paddle shift ด้วยนะนี่นะอยู่นี่ paddle shift สตาร์ทเลยจะได้ดูเลขไมล์ด้วยจำไม่ได้นะคันนี้เลขไมล์120,000นะฮะกล้องมองหลังมองหลังอะไรมีมาไหมเดี๋ยวดูให้กล้องมองหลังมีมานะครับผมแอร์ออโต้กดปุ่มเดียวตัวปรับกระจกอยู่ด้านขวามีครบหมดนะฮะนี่ฮะภายในให้ดูกันภายในค่อนข้างเรียบร้อยครับเบาะหนังสีดำนะฮะพร้อมใช้งานเลยที่สำคัญนี่ครับข้างหลังกว้างขวางพวงไฟและติดหมดนะมีแผ่นรองนะโหนี่เบิกใหม่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเบิกใหม่หมดเอาเรื่องของเก่าไม่สวยเบิกให้ใหม่นะไม่ได้นี่นะไม่ค่อยได้ขนของรอยไม่ค่อยมีเมื่อกี้สตาร์ทแล้วเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูลืมเลยเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่านะฮะว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างโอเคนะค่อนข้างเรียบร้อยอยู่นะดูรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คด้านข้างอะไรเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยดีนะฮะไม่มีปัญหานะแล้วองค์แอร์เป็นไงเย็นนะเนี่ยน้ำเกาะท่อแอร์เลยสรุปราคาให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคันนี้ราคา 468,000 บาทนะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดำเนินการครับสายส่งฟรีทั่วประเทศประกันเครื่องเกียร์มีให้ครับแล้วก็ประกันโครงสร้างมีให้ครบหมดครับไม่ต้องคิดแล้วซื้อไปใช้ได้เลยไปแล้วครับ